มาดูวิธีการปอกทุเรียนนะครับ ของคุณแม่ จัดเองเลยวันนี้ วันนี้ทุเรียนสุกน้อยนะคุณแม่บอก แต่ลูกค้าก็แวะมา ได้เรื่อยๆนะครับ
ก็เนื้อของพี่หนูเสร็จ
มีทุกเนื้อ แต่วันนี้จะเป็นเนื้อกรอบส่วนมากนะครับ
54 รวมกันแม่ดาวมา 54 54 56
เนาะโอ้อะไรเนี่ย
ว่าตัดมาจริง จะให้4 5 6เพราะว่าที่แล้วเนี่ยเราก็ถูกกันแจกกันแม่ แกให้4 5 6ไอ้นั่นน่ะสายด่วน
อืม
มาแล้วค่ะ ขายยังไงคะ กิโล220จ้ะ อะไร นี่เลยนะของนอก มีหลายเนื้อค่ะไก่ดูได้ ได้ค่ะ แกะได้ เนี่ยเวลากดที่คนมุมๆอย่างเงี้ยจะรู้ทุเรียนข้างในนิ่มมากนิ่มน้อย ถ้าเรากดอย่างนี้ไม่รู้เนื้อเราก็กด ถ้านิ่มหน่อยก็กำลังกินไม่แข็งมากไม่นิ่มมาก อันนั้นกรอบนะคะ อันนั้นสีฟูแต่กรอบ คนกินไม่เหมือนกันคนบางคนกรอบไม่ที่บ้านกินกรอบ อันนี้ก็สวย
เห็นไหมลูกค้าแต่ละคนก็กินเนื้อไม่เหมือนกันนะบางคนกินกรอบนอกนุ่มใน
อยากกินกรอบนอกใน
บางคนกินสุกนะครับบางคนกินกรอบนอกกรอบในเลยก็มี
กรอบนอก อันไหนได้
ว้าว
อันนี้4 ภู 5 ภู นะตอนน้ำมันคนนิดหน่อยได้แล้วนะ
ว่าคิวยาวเลยทีเนี้ยมาเลยจอดได้เลยครับผม หลังจากที่
เลี้ยวมาจอดไม่ได้ต้องไปจอดนู่น
มันๆแล้ว
เลยเพราะรถใหญ่มันมา เวลาช่วงเนาะทีรถมันมาติดกัน อันนี้มันมีรถเมล์มาจากไหน
ไปชลบุรีค่ะ
ไม่ใช่ก็มาจากตรงนี้
โอ้
นิคมเขาเรียกนิคมอะไรคะ
อวบ
อันนี้เจ้าคุณ
เรียบร้อยคิวนี้ก็จัดไปในลูกค้าก็กำลังเลือกเนื้ออยู่ นะครับ นู่น วัยรุ่น
ไม่ใช่นี่ของระยอง
อ๋อระยองอ๋อ
หกเท่าไหร่นะแม่เมื่อกี้แม่6หรือ7
190 บาท
600
ได้790 790 ป้าแดงจำแม่นะแม่ไม่ได้ที่สั่งเลย สวัสดีจ้า
เลือกดูได้เลยนะครับทุกคน ลูกค้าก็สามารถจอด อุโมงค์ดีที่จอดเยอะเข้ามาเลือกดูก่อนได้สอบถามดูก่อนได้ ชอบเนื้อแบบไหนสั่ง พ่อค้าได้เลยครับผม เดี๋ยวคัดให้ นะครับ
ได้ได้ ได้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 ใครจะนุ่ม นี่เลยนะจ๊ะมา80 บาทใหญ่เลยนะคะ
<laughs>
เราประหยัดด้วย
แม่บอก มาแล้วต้องจัดตรงนี้
ไอ้เองเขา700ทำไมได้เยอะ
อ๋อ
น้อย
อันนี้กูเดี๋ยวไม่น้อยนะ
ครับ
เป็นคนไม่กินทุเรียนซื้อให้เขากิน
อ๋อครับ
น้องคนนี้
ครับ ดีจัง
ทุเรียนไป ไก่ก็ไม่กิน
ครับ
ตอนนี้ทุเรียนแพงเนาะ
ใช่ครับทุเรียนขยับขึ้น ทุเรียนขาดตลาด
ขนาดนี้นั่นน่ะเมื่อก่อนมี เขาจับได้ไหมที่เขาจับ
ได้ดีกว่าใจเย็น
ได้
นุ่มในแล้วครับ
เราจอดรถเมื่อกี้เลี้ยวไม่ได้ต้องไปจอดรถนู่น
อ๋อ
รถพิซิมิ
ครับ
ไม่มากค่ะแต่ได้ มากมันไม่มี
ไม่ค่อยมีสุกได้ขายเรื่อยๆเนี่ย หาทุเรียนยาก
เนี่ยมันมีอยู่สองลูกเนี่ย
นี่ทุเรียนอะไรอ่ะเจ้าคุณทหารเหรอ
นี่ของจันทร์ของระยอง ระยอง จันทร์ของระวัง
เมื่อก่อนกินบ่อยอะไรรู้ไหม สามีเป็นตำรวจอยู่ศรีราชาน่ะเขามีสวนกันอยู่
อ๋อมีสวนอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมครับใช่
จาน ตอนนี้ย้ายมาอยู่สน.บางนาแล้ว
ครับ
นี่เอานี่ออกหมด
อะไรนะ
อันนี้มันเยอะ
อ๋อโอเคได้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 
กินเองไม่เป็นไร
อ๋อ
ได้จ้ะได้
ไม่ลดอีกเหรอจ๊ะ
อย่าลดไปนี้ ของเนี่ยจะ เดี๋ยวเวลาถูกหนูลดให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวมาเรื่อยๆเลย
โอ้ย จะมาได้ไงล่ะพี่สีหมดแล้ว
เวลาถูกแล้วจะแบบลดให้เต็มที่มันช่วงนี้ขอให้หาเนื้อทุเรียนอร่อยอร่อยให้ทานแล้วกัน
มาเที่ยวมาเที่ยว <laughs>
อร่อยไม่เท่าลดราคา
อร่อยไม่ต้องลดราคา
เขาบอกเนี่ยหาเนื้ออร่อยแล้วกินบอกไม่เอาอร่อยไม่เท่าลดราคาบอกให้เขาลดราคาก็ไม่เอา อันนี้10 บาทให้เธอ
เออขอบคุณค่ะ
เธอไม่ลดสักนิดเลย
ให้ได้ทิป ให้ทิปให้ทิปเป็นไงครับ
ใจถึงใจถึง
อยู่แล้วมีอะไรตำรวจต้องถึงอยู่แล้ว
นี่
นี่
ใช่ครับ
อ๋อนี่อยู่ใต้อะแกอยู่ใต้เหรอ
นี่อะไรต่อ ไม่แกอยู่คนที่ไหนอะเธอ
จ้า
อยู่คนจัง
หนูคนขอนแก่นเนอะ
เอาเยอะ
ไอ้จ้าบ้านเดียวกัน
สามีฉันโน่นศรีสะเกษ
ที่ไหนคะ
อยู่
กันทรา
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ลม
กันทะลักเลยว่ะ
จันทรักษ์อ๋อ
กันทราลม
คนละทิศเลยเนี่ยกับ
ครับ
แฟนเราคนทลาลมกันทราลม
คนละฝั่ง
เขียน
ศรีสะเกษเขามาเป็นตำรวจที่นี่ไง
ที่ไหนคะ
บางนา
บางนา
อ๋อบางนาใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนอยู่สมุทรปราการ
จ้า
ศรีราชาอยู่มาหมดแล้วก็ย้ายไปอยู่นี่
ครับ ขยับย้ายไปเรื่อย
ย้ายไปเรื่อย ย้ายมาอยู่บางนา
894
ฮะ
894
คืออะไรอ่ะ
ไป
<laughs>
อ๋อ
คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์
เราไม่เล่นหวย
อะไร
เราก็งง894 เออ
ไม่
894
ไม่นะเลยถามเขา
ไม่นะ
ไม่หนูรอรางวัลที่หนึ่งมันไม่ใกล้เลยอ่ะ
894 คืออะไร อ้าวเหรอ
หนูคิดว่าถึงคิวหนูแล้วนะ
อันนี้ลูกจริงเหรอลูกเหรอ
จ้า นี่ลูก
ครับ
ชาย
ครับ
อายุเท่าไหร่ลูก
นี่จะพูดให้ฟังอย่าไปเอาหน้าปิดหน้าเราเป็นยังไงก็เป็นงั้นนะอย่างนั้นยิ่งไม่
เนี่ย
ครับ
หล่อ
บอกให้ไปตัดผมสั้นมา
เออมันจะได้
เขาเป็นตะเกิดนะ
ฮะ
เป็นตะเกิดไหม
อืม
ไม่เป็นไรเลยอย่าไปซีเรียสผู้หญิงมัน
หนูเคยพาไปศัลยกรรมมานะ
ไม่ใช่จะพูดแต่ต้องไปสั่งเขา
เขาก็ไม่เอาแล้วแม่
เราจะได้รู้ถ้าผู้หญิงมันเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่อย่าไปเอามัน
มันได้เมียสองแล้วลูกหนึ่งได้ไงคิดดูสิ
เอาตายหน้ามึงอย่างนี้มึงยังเมียสองลูก
ก็ใช่ดินี่ไม่นับต่างหากนี่ไม่นับต่าง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่นับต่างหากอีก
หาก ไอ้ยา
มันหล่อนะ
<laughs> คนหล่อคนหล่อก็แบบนี้แหละอ่าใช่ครับ
มันหล่อแต่มัน อย่าไปซีเรียสมันต้องไปทำหรอก
ไปซีเรียส
ใช่
ไปนะคะหมดเลย
มาเลยแบบเป็นแพ็คก็มี
ไม่นะตรงนี้ไม่บ่อยตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ขายทำไม
จ้าขอบคุณนะคะ
ครับ
ขายหมดไวๆนะจ๊ะ
เพิ่งเริ่มสตาร์ทนะเนี่ยมาบ่อยๆนะทุเรียนก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถูกขึ้นถูกขึ้น
ถูก
เคยกินไม่เสียตังค์เสียตังค์ไม่คุ้ม
<laughs>
94 ไม่มา
มาเลยมาเลยวันนี้นะครับใครมันหมานนะมาเลยมาเลยครับผมเลือก อะไรนะครับ ถูกอ๋อ
นะคะ
เรียบร้อย
ไปดูแล้วรางวัลที่หนึ่งก็ไม่ได้
อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับกับร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง 2020 ถนนเจ้าคุณทหารตรงข้ามกับปั๊มบางจากนะทุกคนมาอุดหนุนได้เลย